สวัสดีครับ อยู่กับผม เป้เฮ้ยในช่องก๊อกก๊อกก๊อก story วันนี้ผมมีเรื่องราวประสบการณ์ของลุงพรคนเฝ้าศพมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับ ศพที่เข้ามาเก็บไว้นั้นอาจจะมีชิ้นส่วนของร่างกายไม่ครบ อาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุจากการเสียชีวิตของผู้ตาย นิ้วมือ แขนขาและบางส่วนที่มันหายไป แต่ศพนี้มันเก็บโดยไม่มีศีรษะละครับ มันจะเป็นยังไง ฟังเรื่องต่อไปของลุงพรกันนะครับ กับเรื่องที่ชื่อว่า ศพหาย ลุงพรยังคงปฏิบัติหน้าที่ของแกเหมือนปกติทุกคืน ทั้งศพเก่าและศพใหม่ ถูกสับเปลี่ยนเวียนไปทุกๆวัน และก็ยังถูกเช็คผ่านมือและสายตาของลุงพรอยู่ทุกครั้ง คืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่เข็นร่างของคนตายท่านหนึ่ง เป็นผู้ชายอายุ สามสิบ ปี สาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุชนร้ายแรงจนเสียชีวิต เข้ามาในโรงพยาบาล คลุมด้วยผ้าห่อศพเป็นอย่างดี ลุงพรเปิดผ้าคลุมออก ปรากฏว่า ศพรายนี้ไม่มีศีรษะ เจ้าหน้าที่ได้บอกสาเหตุว่า ส่วนที่มันหายไปในที่เกิดเหตุยังหาไม่เจอ และในตอนนี้เจ้าหน้าที่คนอื่นๆกำลังช่วยกันตามหาอยู่ ให้นำร่างของผู้ตายเก็บเอาไว้ที่นี่ก่อน จากนั้นลุงพรได้นำศพเข็นย้ายเข้าไปในห้องเก็บศพ เปิดผ้าคลุมออกทั้งหมด เพื่อเช็คและตรวจสอบอีกครั้ง สภาพของศพมีลักษณะน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ตามร่างกายมีบาดแผลอยู่หลายที่ ชิ้นส่วนตามแขนและขาหักละเอียด แต่สิ่งที่น่าสยองมากกว่านั่นก็คือ ศีรษะของผู้ตายมันหายไป พอเช็คเสร็จเรียบร้อยก็นำศพใส่ถุงซิปและเก็บเอาไว้ในห้องเย็น ตัวลุงพรเองมานั่งที่ประจำของแก นั่นก็คือที่หน้าห้องดับจิต เวลาตีหนึ่งกว่าๆ จากเสียงที่มันเงียบสนิท ลุงพรสะดุ้งอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินเข้ามา เป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งลุงพรไม่เคยเห็นหน้าของผู้ชายคนนี้มาก่อน ยังไม่ทันที่ลุงพรจะอ้าปากถามอะไร เสียงชายหนุ่มคนนั้นกลับเอ่ยปากถามลุงพรว่า ลุงลุง ลุงเห็นหัวผมบ้างไหม ลุงพรแปลกใจที่ชายหนุ่มพูดแบบนั้น ไอ้หนุ่ม เอ็งหาหัวของใคร ชายหนุ่มคนนั้นก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ลุงเห็นหัวผมบ้างไหม ผมหาหัวไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันตกอยู่ที่ไหน ลุงช่วยบอกกับเจ้าหน้าที่ช่วยหาหัวผมให้หน่อย ตอนนั้นเองลุงพร ยังไม่ได้นึกถึงศพที่เจ้าหน้าที่คนนั้นนำมาฝากไว้ ยังแปลกใจกับชายหนุ่มคนนี้ทำไมถึงพูดจาแปลกๆ อ้าว ก็นี่ไง หัวของเอ็งก็ยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหนนี่หว่า ชายหนุ่มคนนั้นยิ้ม แล้วหัวเราะเบาๆ ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ แล้วบอกกับลุงพรว่า ลุง ช่วยบอกกับเจ้าหน้าที่ให้ผมด้วยนะว่า อีกสองวันจะเจอหัวผม มันตกอยู่บริเวณคูน้ำแถวๆนั้นแหละ จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินหายลับไปอีกทางด้านหนึ่งของโรงพยาบาล ลุงพรกลับมานั่งที่ที่นั่งของแกแบบงงๆ คิดว่าอาจจะเป็นคนสติไม่ดีหลงเข้ามาหรือเปล่า เวลาผ่านไปสักพัก คืนนั้นเจ้าหน้าที่คนเดิมย้อนกลับมาหาลุงพร แล้วก็บอกว่า ยังไม่เจอศีรษะของคนตาย ไม่รู้ว่ามันไปตกอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคืนนี้พวกผมขอตัวกลับกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าพวกผมจะไปตามหากันอีกทีหนึ่ง และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขับรถแยกย้ายกันออกไปจากโรงพยาบาล ตอนเช้าของในวันนั้น เจ้าหน้าที่หลายคนต่างช่วยกันระดมหาศีรษะของผู้ตาย แต่หาเท่าไหร่ก็หากันไม่เจอ ตอนนั้นลุงพรคิดถึงคำพูดของชายหนุ่มคนเมื่อคืนที่แกเจอ ว่าอีกสองวันจะเจอหัวผม และมันตกอยู่ตรงคูน้ำแถวแถวบริเวณนั้น ลุงพรบอกกับเจ้าหน้าที่ ไอ้หนุ่ม ลุงว่าวันเนี้ยคงจะหากันไม่เจอแน่ๆ ลุงคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยหากันใหม่ดีไหม ส่วนหัวลุงก็คิดว่ามันคงตกอยู่แถวๆนั้น ตรงคูน้ำหรือบ่อน้ำตรงนั้นแหละ ลองหาดูนะ เจ้าหน้าที่ถึงกับงงสิ่งที่ลุงพรพูด และก็แปลกใจว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ แต่สุดท้ายวันรุ่งขึ้นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้พบศีรษะของผู้ตาย และสถานที่พบมันก็อยู่ในคูน้ำแถวแถวบริเวณนั้นนั่นเอง จากนั้นก็นำศีรษะเอามาเก็บไว้พร้อมกับร่างของผู้ตาย แต่ในตอนนั้นเองลุงพรเห็นใบหน้าของผู้ตายถึงกับสะดุ้งและตกใจเป็นอย่างมาก ศีรษะนั้นอาจจะดูซีดขาวบวมอืดไปบ้างแต่ลุงพรยังจำได้ดีว่ามันคือใบหน้าของไอ้หนุ่มคนนั้นที่แกเจอ คนที่มาบอกกับแกว่าลุงลุง ลุงเห็นหัวผมไหมช่วยหาผมให้หน่อย ลุงพรถึงกับช็อกยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูกกับสิ่งที่แกเห็นในตอนนี้ และหลังจากนั้นไม่นานก็มีญาติมารับศพและนำกลับไป ตกคืนนั้นเองลุงพรกลัวว่าไอ้หนุ่มคนนั้นมันจะย้อนกลับมาหาแกอีกครั้ง ลุงพรไม่กล้าไปนั่งที่ประจำของแกอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องศพหายแต่เป็นศีรษะที่มันหายไป ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของศีรษะกลับมาบอกเอาซะเองว่ามันอยู่ที่ไหนเรื่องราวความน่ากลัวของคนเฝ้าศพ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ รอเรื่องต่อไปของลุงพร ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปส่วนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ